สวัสดีค่ะทรายค่ะ และนี่คือช่องแวร์ซายค่ะ เราพบกันทุกวันศุกร์แบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ใน wares sine the series of cake ค่ะ ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ EP ที่ 7 ของ wares sine the series of cake สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ซายเป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กดแล้วก็ <coughs> ให้กำลังใจทรายได้ด้วยการกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรืออาจจะกดไลค์ในวิดีโอที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และซีรีส์เรื่องการทำขนมเค้กใหม่ๆของทรายด้วยค่ะ ใน EP นี้นะคะเราเดินทางมาถึงครึ่งทางของเรื่องของการทำซีรีส์เรื่องเค้กแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำไมคะเรียนรู้กระบวนการต่างๆ เกี่ยวกับการทำเค้กมาตามเนื้อเค้กที่ทรายได้พูดไปนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะนำเค้กที่อบเสร็จแล้วอะมาแต่งหน้าให้สวยงามเลิศ perfect บวกกับเลือกบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ เอาล่ะเรามาเริ่มต้นกันที่เค้กเนยกันก่อนค่ะ เค้กเนยเนี่ยทุกคนรู้ดีแล้วก็เข้าใจอยู่แล้วนะคะ ว่าเนื้อสัมผัสของเขาจะมีความหนักและแน่น แต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเค้กชนิดไหนก็แล้วแต่นะ ก่อนที่เราจะนำมาแต่งหน้าเค้กนั้น เราต้องพักเค้กทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เพราะถ้าเราแต่งหน้าเค้กทั้งๆที่ยังร้อนอยู่อ่ะจะทำให้ครีมอะค่ะละลาย ซึ่งทรายพูดเลยนะคะ ตรงนี้ บอกเลยตรงนี้ เคยเป็นค่ะ ด้วยความที่เราอะรีบใช่ไหมคะ สมัยที่ทำเค้กใหม่ๆอะแล้วลูกค้าก็ต้องการใช้เค้กในวันนั้นเลยสิ่งที่ได้ก็คือพังพินาศมาก สมัยนั้นบอกก่อนว่าประสบการณ์ยังน้อยนิดมากนะคะ ยังไม่รู้ว่าวิธีการจัดเค้กเนี่ยทำเค้กให้มันเย็นรวดเร็วอะยังไงสำหรับมือใหม่นะทรายก็แนะนำว่าอย่าใจร้อนแบบทรายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการทานขนมเค้กจริงๆนะก็มีร้านเค้กทั่วๆไปเลยนะคะ ให้เราเลือกซื้อเราก็น่าจะไปเลือกแบบขนมที่เราชอบได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ารีบใช้จริงๆเนี่ยร้านเบเกอรี่ที่เขาผลิตทุกๆวันเนี่ยเขาน่าจะตอบโจทย์ทุกคนได้แต่ว่าบอกก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นเค้กสไตล์โฮมเมดแบบที่ทรายทำอยู่นะคะ นอกจากจะเปิดสอนแล้วเนี่ย ก็ยังทำขนมสไตล์โฮมเมดด้วย จะต้องสั่งจองล่วงหน้า 2-3 วันค่ะ เพราะว่าทรายไม่ได้ทำเค้กสต็อกไว้นะ สินค้าที่อยู่ในสต็อกเนี่ยจะไม่มี เพราะฉะนั้นจะอบสดใหม่ ไม่มีสารกันเสียแล้วก็ไม่มีสารกันราค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สั่งขนมโฮมเมดของทรายไปนะคะ ก็จะได้เบเกอรี่ที่สดใหม่ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดในการกินด้วยเหมือนกันก็คือต้องรีบกินให้หมดภายใน 2-3 วันนะคะ เพราะว่าความอร่อยเขาลดลงค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าร้านเบเกอรี่ทั่วๆไปนะ เขาจะมีการใส่สารต่างๆเข้าไปนะคะ ซึ่งอาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าขนมของเขาเนี่ยมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะว่า มันจะมีสารที่เป็นกันราหรือการเสียมากน้อยขนาดไหนนะคะ มั่นใจได้เหมือนกันค่ะว่าขนมของเขาก็สดใหม่เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเค้กเนยหรือบัตเตอร์เค้กที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ก็สามารถแต่งหน้าได้หลายรูปแบบเลย อาจจะเป็นครีมไอซิ่งไหม แยมหรือว่าช็อกโกแลต fudge นะคะ แล้วเราก็ยังเลือกบรรจุภัณฑ์สำหรับเค้กเนยได้ด้วย อาจจะต้องเลือกแบบที่มีไขเคลือบนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะช่วยป้องกันไขมันแล้วก็ความชื้นจากเค้กเนยค่ะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยมองด้วยสายตานะคะ เรามองดูแล้วเนี่ยคือแล้วเราไม่ได้เลือกกล่องที่อาจจะเคลือบไขเล็กน้อยนะคะ อย่างแรกที่ลูกค้าเห็นหรืออาจจะคิดได้นะคะ มองเห็นก็คือเฮ้ย เค้กร้านเราเก็บไว้นานแล้วหรือเปล่าวะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของทรายนะคะ ซึ่งทรายเองจะมองในแบบคนซื้อขนมกินเองด้วยนะ หรืออาจจะเป็นกล่องพลาสติกก็ได้ค่ะ คือตอนนี้มีแบบโอ้ยแพคเกจจิ้งเยอะแยะมากมายให้เราเลือกแบบสวยๆก็มีเยอะแยะเลยค่ะสำหรับเนื้อสปันเค้กและชิฟฟ่อนเค้กนะคะ เป็นเค้กไข่ค่ะ เหมือนกันค่ะ มีความนุ่มฟูเบา ไขมันน้อยนะ ไขมันน้อยกว่านะคะ สามารถที่จะนำมาแต่งหน้าได้ทั้งบัตเตอร์ครีม วิปปิ้งครีม แยม กานาช สามารถนำมาทำได้หมดเลย แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวของทรายนะคะ เนื้อเค้ก sponge ก็สามารถแต่งหน้าบัตเตอร์ครีมได้ง่ายกว่าชิฟฟ่อนนะ เพราะว่าอะไร สำหรับมือใหม่นะคะ ที่ฝึกปาดหน้าเค้กอะ คือเนื้อเค้กเขาจะแน่นกว่าชิฟฟ่อนค่ะ เวลาเราลงน้ำหนักมือแรงๆเนี่ย เนื้อเค้กยังจะพอซับแรงน้ำหนักมือของเราได้นะคะ อาจจะไม่หักหรือว่ายุบตัวค่ะ แต่ถ้าเป็นเนื้อชิฟฟ่อนเนี่ย ทุกอย่างต้องเบาละมุนนีนุ่มมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเค้กชิฟฟ่อนเขาก็มีความเบาใช่ไหม เวลากินก็จะเหมาะกับพวกวิปปิ้งครีมแล้วก็ผลไม้สดนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ได้จากเนื้อเค้กชิฟฟ่อนคือมันจะละลายทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันหมด อร่อยคนละแบบนะคะ ส่วนการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ไม่ได้ยุ่งยากมากค่ะ อาจจะเป็นกล่องพลาสติกหรือว่ากล่องเค้กแบบกระดาษทั่วไปได้เลยนะ แล้วก็เลือกได้ตามความสวยงามในแบบที่เราชอบหรือว่าในสไตล์ของร้านเรานะคะ นอกจากเลือกแพคเกจจิ้งเนี่ย เวลาลูกค้าเห็นร้านเห็นแพคเกจจิ้งของเราอะ เขาจะเกิดภาพติดตา แล้วก็จะจำได้ว่าเฮ้ย ถุงแบบนี้นะ การใช้แพคเกจจิ้งแบบนี้นะ คือเป็นสินค้าที่ร้านเราค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดการมองเห็น แล้วก็เกิดภาพจำนะคะ ให้กับสินค้าแบรนด์ของเรานะ แล้วลูกค้าจะจำได้ อ๋อ อันนี้ร้านของ Waresine Bakery นี่นาใช่ไหมคะ ก็ลองเลือกดูแล้วก็ลองออกแบบ packaging ดูนะคะว่าร้านของเราเป็นร้านสไตล์ไหน แล้วก็อยากจะใช้แพ็กเกจแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกได้ตามที่เป็นสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะสำหรับ EP นี้นะคะจะไม่ได้ยุ่งยากมากในการแต่งหน้าเค้กแล้วก็การเลือกบรรจุภัณฑ์นะ ถ้าเราเข้าใจตั้งแต่ตอนต้นของซีรีส์เรื่องการทำเค้กเนี่ยตั้งแต่การทำแล้วก็เนื้อสัมผัสที่ได้นะคะ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันง่ายที่สุดนะคะและถ้าทุกคนชอบเนื้อหาแบบนี้นะและเป็นประโยชน์กับทุกคนเองด้วยนะคะ สามารถกดไลค์ให้กำลังใจทรายได้นะคะ หรือแชร์ด้วยก็ได้นะ ถ้าคิดว่าเนื้อหาอันนี้เป็นประโยชน์กับ มือใหม่ละกันนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกหัดทำขนมนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามนะ สามารถเข้ามาคุยกันที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วทรายจะมาตอบคำถามในตอนจบของซีรีส์เรื่องการทำเค้กนะคะ แล้วฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะกับแฟนเพจ Facebook ค่ะ Waresine Baking Studio ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะทรายมีของขวัญพิเศษสำหรับ FC ช่อง Waresine ฉลองครบ 1,000 Subscriber นะคะทรายมอบคลาสเรียนทำขนมออนไลน์ฟรีค่ะ เพื่อที่จะฝึกเป็นอาชีพ หรือว่าอาจจะเป็นทักษะหารายได้เสริมเพิ่มเติมนะคะ ความรู้และทักษะแน่นๆนะ มีถึง 11 บทเรียนนะคะ ขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีได้ที่ Line @433QQRMA หรือว่า จากคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามที่หน้าแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ได้เลยค่ะ จากนั้นนะแอดมินจะทำการต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนทำขนมออนไลน์ฟรีของทรายนะคะแล้วก็ดูแล้วตัดสินใจก็ขอเข้าร่วมกลุ่มเรียนทำขนมได้ฟรีทันทีค่ะ แต่ว่าที่นั่งมีจำนวนจำกัดนิดนึงแค่ที่นั่งในคลาสเรียนทำขนมออนไลน์นะ ครั้งหน้าเราก็จะยังอยู่กับซีรีส์เรื่องการทำเค้กเหมือนเดิมค่ะ เราจะพบกันทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ซายเป็นครั้งแรกก็กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็ซีรีส์ตอนใหม่ๆของทรายค่ะ และสามารถเรื่องการทำเค้กย้อนหลังได้ที่ playlist Waresine the Series of Cake ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ